กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือของเจ้าน้องคอนดอร์นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า Charcoal Feather นะ ก็จะสรุปทุกอย่างครับในกิจกรรมนี้นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ กิจกรรมนี้มีเวลาทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ แต่ว่ามันแทรกด้วยกิจกรรมอื่นด้วยไงก็ อย่าอย่าลืมแบ่งเวลากันด้วยนะ หลักๆนะครับที่ต้องทำในกิจกรรมนี้ก็คือตัว Event Chapter ตรงนี้นะครับ เราต้องเล่นด่านตั้งแต่ Chapter หนึ่งนะ ไปยัง Chapter สองนะครับ แล้วก็จบที่ Chapter สาม แล้วด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็น อี เอ็กซ์ สาม นะ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านฟาร์มประจำของเรานะ ก็จะเอาเจ้าตัว Grey Feature ตรงนี้ครับ มาแลกในร้านค้าของอีเวนต์นี้นะ นะครับ ก็ศัตรูนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากอะไร ใช้มาโดกะหรือใช้มีวุฒก็ได้นะครับ ก็ที่เหลือก็ฟาร์มเด็กเอานะ ก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ในร้านค้าเนี่ยควรจะแลกอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า สองแถวบนครับ แลกให้ครบเลยนะ แลกครบเลย ส่วน ที่เหลือนะ ผมแนะนำให้แลกเป็นตัว material นี้นะครับ เอาไว้ ไปอัปเกรดอาวุธนะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าอยากจะอัพตัวละครครับ ก็ค่อยมาแลกของพวกนี้นะ ส่วนตัวละครสี่ดาวที่มากับกิจกรรมนี้ครับ ก็เฉยๆนะครับ ฟิโลเบ้ตัวนี้นะ ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันละกัน นะครับ อ่า ถัดมาก็เป็น Event Quest ครับ ตรงนี้ก็ เล่นไปตามจำนวนครั้งเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็มันจะมีที่ยากนิดนึง นะ ก็คือตรง Boss Challenge ตรงนี้นี่แหละ นะครับ ด่านที่ห้าเนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะครับ บอสตัวเนี้ย ต้องบอกว่าอย่างนี้ เราจะต้องอ่านตัว passive ให้ดีๆนะครับ passive เนี่ยก็คือถ้า บอสเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบบทำ debuff อะบนหัวบอสอะนะ เราก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ กับการถ้าเกิดว่า เรามี debuff บนตัวเรานะครับ เราก็จะ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ โจมตีมันเบาลงนะ ฉะนั้นเนี่ยหลักการตัวบอสตัวนี้นะครับ เราควรที่จะทำ debuff บนตัว ลูกน้องนะครับ กับบอสเยอะๆนะ เพื่อจะได้โจมตีได้แรงขึ้น นะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนทีมที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นทีมนี้นะ น้องไอเบอริสเนี่ยก็คือมีทั้งเสกโล่นะครับ แล้วก็มีทั้ง ตัวที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun แล้วก็ติดตาบอดด้วย นะ มันก็จะเป็นแบบ debuff รัวๆนั่นแหละ นะครับ แล้วก็อันนี้ ทำให้เราเสกโล่นะครับ อ่า แล้วก็ gain resistance ด้วยนะ อันนี้ดีมากเลยครับ เป็นตัว key เลยนะผมมองนะครับ อีกตัวนี้ผมใช้คือโรบิเลียนะครับ โรเบเลียก็เป็นเจ้าแห่ง debuff อยู่แล้วนะ มีทั้ง Speed Drop Attack Drop เอ ซี ซี Drop นะครับ ครบเครื่องเลย แล้วก็อันนี้ก็เล่นเกต เนาะ นะครับผมใช้ทีมนี้แล้วก็ใช้มาโดกะ นะครับเป็นตัวทำ damage นะ เพราะว่า มีทำ damage กลุ่มแล้วก็ Ignore Defense ด้วยนะครับ ก็ work มากๆ ส่วนใครที่ไม่มีมาโดกะก็อาจจะใช้ตัวเป้าเดี่ยวอย่างไลล่าแทนก็ได้ แต่ผมลองแล้วมันสู้มาโดกะไม่ได้นะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนโรเบเลียถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้เป็นพวกมิววูดแทนนะครับ หาตัวพวกทำแบบ debuff เยอะๆนะ ก็จะช่วยได้นะครับ นี่ก็ยากมากๆเลย ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะ ก็ผ่านครั้งเดียวจบนะครับบอสตัวนี้ นะ โอเค ที่เหลือจะมีเล็กน้อยครับตรงนี้ครับ Dive into เนี้ย อันนี้เป็นเกมมินิเกมให้เล่นเฉยๆนะ ไม่มีของรางวัลนะ ให้เล่นสนุกเฉยๆ หลักการก็เราก็ต้อง เดินลงไปข้างล่างครับ ก่อนที่ไอเราจะโดนเหยียบข้างบนอ่ะ ผมเล่นในในนี้จะจะยากนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าปุ่มมันจะค่อนข้างกดช้านิดนึง นะ เนี่ยครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ รีบๆเดินเข้านะฮะ จะมีพวกขั้นที่แบบว่าทำให้เราร่วงด้วยนะ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เนี่ยอันนี้ผมกดไม่ทันแล้ว <laughs> ตายแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เกมนี้ก็เอาไว้เล่นหนุกๆแล้วกัน นึกถึงเกมแฟมิคอมเก่าๆเลยเนาะ ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะ หมดแล้ว นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็ต้องบริหารเวลาดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีซ้อนกับกิจกรรมคากุระก่อนอันนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมตีบอสกิลด้วยนะครับ มาแล้วด้วยนะ จุดนี้นะครับ โอเค อย่าลืมอันนี้ด้วยอาชูล่าด้วย นะ ซ้อนกันหมดเลยนะครับ ก็แบ่งเวลาดีๆนะ โอเคครับ ไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยแล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย